넌 내 옆에 있는 지금 이 순간을 shoot.
ทุกคนคือวันนี้เนี่ย Seventeen Heaven อัลบั้มใหม่ล่าสุดของเซฟมันมาละ ซึ่งเพลงนะคะก็มีชื่อเพลงว่า God of Music นี่
เย้
เพลงมันมีความเบียวนิดนึงนะชื่อเพลงอะเข้าใจ
เออ
feel ปะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันแต่ก่อนที่ทุกคนจะไปดูเรา react กันนะคะ ฝากกด subscribe ช่อง Carrot Snap ก่อนนะคะ ไม่ว่าจะเป็น YouTube TikTok หรือว่า Twitter หรือว่าจะเป็นช่องทางของพวกเราทั้งหมดตรงนี้
ตรงนี้
ทีมเราในวันนี้เนื่องจากเราเนี่ยไม่มีชุดที่คล้ายกับชุดใน MV กูเลยแต่งเป็นตัวละครประกอบข้างหลัง
ตัวละครนั้นคือได้แก่เด็กที่กระโดดดึงดึงอยู่ข้างบนค่ะ
เดี๋ยวเรามาดูพร้อมกันเลยนะคะ God of Music ค่ะ เอาละนะ4 นาทีไอ้เนี่ยการละครปะเนี่ยหนึ่ง
กัดลิ้นแน่เลยวะ
หนึ่งสองสาม
ตื่นเต้นวะ
โอ้ตื่นเต้นอ่ะเฮ้ยกูชอบไอตัวที่ห้อยหน้ารถดิวะ คือยังไงอ่ะ เฮ้ยนี่เหมือนใน MV World เลยอ่ะพิมพ์ MV ว่ะ อ๋อคือห้ามเล่นดนตรีอะไรอย่างงี้ปะ
เอออะไรอย่างนั้นปะ
เออ
แต่พี่จอนเนี่ยดีมาก
เนาะโหลอะเวอร์เกิน
세상에 음악의 신이 있다면
อุ้ยเพลงดีอ่ะ
안아주고 싶어.
อุ้ยน่ารักมากหล่อมากอุ้ยอุ้ย มากเลยอุ้ยโอชิน่ารักมาก อุ้ยคนเลี้ยงแพะน่ารักขนาดนี้เหรอ น่ารักมากอ่ะ อุ้ยมัน feel good อุ้ยน่ารักน่ารักน่ารักอุ้ยพี่กระหลัดพี่กระหลัด อุ้ยมึงวันนั้นหล่อมาก
หล่อมาก
อุ้ยครับ Work from Capital ครับอุ้ยวันนั้นโทรมา อุ้ยมึง MV ดีอ่ะชอบมากอ่ะ อุ้ยลูกหัวเด็กนี่เราไม่ได้ออกข่าว
มาอีตามอย่าง เมสเซจ
อันนี้ดีมากอ่ะ อุ้ย
แม่หล่อมาก อุ๊ยแต่เวอร์นอนดีมาก
ดีเวอร์นอนดีมาก
เวอร์นอนดีมาก
มึง เฮ้ยเฮ้ย
พี่ทำอะไรเมื่อกี้
อุ้ยน่ารักอุ้ยพี่จุนกับจุนมากเลยอ่ะ
อุ้ย พี่จุนผมแดง
อุ้ย หล่อหล่อไปหมดเลย อุ้ยเขาทำ MV ดีมากเลย
อุ้ยวีน่ารักมาก
MV นี้ดีมากเลยอ่ะ
อุ้ย
อุ้ยมึงพี่จุนดีมาก
มึงไม่จนผมแดง
โอ้ยมึงมันดีไปหมดเลยอ่ะ
อุ้ย
อุ้ยหล่ออ่ะอุ้ยสมบินหล่ออ่ะ
อุ้ยน่ารักอุ้ยชุดน่ารักจังอุ้ยมีคนจีบผมกอง
น่ารักอ่ะ
กูตายดีกว่า
มึง MV เพลงนี้ดีมากเลยชอบมาก
โอ๊ย
อุ้ยตายกูตาย Oh my god อุ้ยเพลงดีมากอ่ะอุ้ยนี่กระดาษมาออกรอบสอง อุ้ยครับ อุ้ยดีอ่ะ
โอ้ยเพลงดี เพลงดีมาก
อุ้ยโอ้โหโคตรเท่ เอ้ยมาของเขาให้เข้ามาแล้ว <laughs> อุ้ยเชี่ยดีมาก เออ มันมีจรวดขึ้นไปได้อะไรก็ขึ้นไปได้แล้วตอนเนี้ย ชอบมาก อุ้ยชอบอ่ะอุ้ยมัน flexible ว่ะมึง
มึงกูมีความสุขจังเลยอ่ะ
อุ้ยดีจังอ่ะ
มึงกูมีความสุขอ่ะ โอ้ย
ดีเกิน อุ้ยพี่แปดเห็นนะทำไรอ่ะ อุ้ยมึ
โอ้ยโอ้ยกูจะร้องไห้กูจะร้องไห้
ง ดีอ่ะ อุ้ยเป็นหอยทากด้วย อ๋อหอยทากหอยทากลากเมือกเป็นคำว่ากรอมิวสิก
โอ้ยนะ โอ้ยดีมาก
ดีมากเลยอ่ะ
ดีมาก
อันนี้ดีมากอุ้ยอุ้ย
โอ้ย เดี๋ยว
มึง มึง
มันจะร้องไห้
มึง
มึงกูจะร้องไห้
เวอร์ก่อน
ดีจังเลยอ่ะ
ดีเกินนะตบมือ
โอ้ยพี่ว่าเจ็บ
เก่งมากเลยอ่ะแต่กูตลกเดี๋ยวนะสรุปแล้วภาพปกมันเป็นภาพไหนอ่ะ
พี่ ชอบตอนที่พี่โคป่าใหม่แล้ว
ปลาไม้เหมือนเป็นส่วนร่วมกันอะเนาะเหมือนมีส่วนร่วมกันละกัน
อุ้ยน่ารักจังเลยอ่ะ
เวอร์มากอะเซฟเวอร์อะอย่าลืมไปฟังนะคะ God of Music นะคะทุกคน ปรบมือให้เซฟด่วนๆ
โอ้ยยังมีน่ารักมากอ่ะ
เขาไปถ่ายที่ต่างประเทศมาไง
วินเตอร์
หลังจากที่โดนลักพาตัวไปปุ๊บก็ทำเนียนๆเนียนๆเลยกระหลัดก็งงเอ๊ะทำไมมึงรอบนี้โดนลักพาตัวนานจังวะ
อะ จริงๆแล้วว่านาพีดีอยู่ใน MV ด้วยนะ
อ้าวจริงๆแล้วคือเจอเสื้อเขียวที่กระโดดคือดาพีดีต่างหากล่ะ
เออ ต้องดูอย่างนั้นเลย
หรือว่ามีวะ
เฮ้ยอย่าดิ
กูไปย้อนดูแป๊บ เฮ้ยแต่ว่าดีมากเลยทุกคนอย่าลืมไปดูกันนะ เข้าใจปะปั่นวิว
ปั่นวิวทุกคนปั่นทุกทางที่ทำได้
ด่วน สู้ๆ
แอป stream เขาก็ให้ข้อมูลไว้หมดแล้ว เพราะฉะนั้นทุกคนเรามาทำให้อัลบั้มนี้เทบาคาจากันเถอะค่ะ
มาสู้ๆนะคะทุกคนกระหลัดทุกคนร่วมด้วยช่วยกันนะ
กระไรสู้ๆอันยัง